ซุ่มมันตายเบิดแล้ว
ซุ่มกินไว้ปลาน่ะ
แม่หน่อยเป็นไงบ้างวันนี้ เหนื่อยไหม
โอ้ยมดแดงกัด มดแดงมดแดงมดแดง
เออ
เอา
ไม่เหนื่อย
เจ้าใส่หยังบ้านนี่
ไม่เหนื่อยสนุก
เจ้าใส่หยัง
ฟ้ากินเบิร์ดนั่นจะเอาหอมไปไว้ใส่
แม่หน่อยเคยคิดไหมว่า เนี่ยจะมีแบบมาทำคลิปทำอะไรกันแบบเนี้ย เนาะ
ไม่เคยคิด
อืม แล้วมันเร็วมากเลยนะแล้วบ้านแม่หน่อยคือเป็นบ้านแบบถ้าใครดูคลิปแล้วคนดูเยอะมาก
โอ้มดแดง
ไม่คิดว่าเกิดจากเพราะอะไร
เพราะอุงอิงไหม
เพราะผู้หญิงไหมเพราะความเป็นอุ๋งอิงเพราะความเป็นเด็กบ้านๆไหม
ใช่
แล้วก็การเป็นอยู่แบบบ้าน
แต่ก่อนมันมีสระอยู่ตรงนี้แม่หน่อยพาอุงอิงมาง
อมอะไร
มป่า
ๆอืม
อ๋อ
นี่อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
ได้เยอะแยะเลย
อืม
แล้วก็มาแย่มดแดงอยู่ตรงนี่แหละ
อ๋อ
อืม
ตรงสระ
แง่หมดแดงกับแง่
แมน
อืม
พาลูกสาวมาแง่หมดแดง
แมน
อืม
แม่หน่อยก็หากินแบบนี้ขุดกุดกีขุดจิโปมขุดปู
อืม แล้วความสำเร็จที่เกิดขึ้น เนาะในก้าวแรก แม่หน่อย
ค่ะ
คิดยังไงอะไรอย่างนี้ ครับความสำเร็จที่ก้าวแรกของเรา
เอาง่ายๆเด้อคือแม่หน่อยบ่คิดว่าเจ้าของสิมาอยู่จุดนี้
อืม
บ่คิดว่าลูกสิได้มาอยู่จุดนี้
อืม
แม่หน่อยก็เลยแบบถ้าถามว่าดีใจบ่ก็ดีใจอยู่
อืม
ถ้าถามว่าตื่นเต้นบ่ก็ตื่นเต้นอยู่แต่ว่าก็ ในแนวทางเข้ามาแบบนี้เนาะก็เลยแบบบ่ได้คิดอีหยังหลายนะ
เรายอมรับ
แม่นจ้ะ คือเฮาอยู่แบบนี้เฮาเป็นแบบนี้เป็น ถ้าสิให้เฮาแบบเปลี่ยนตัวเจ้าของให้สูงกว่านี้แม่หน่อยก็บ่กล้าเฮ็ดเพราะว่า
อืม
ดีเลยล่ะแม่หน่อย
มันบ่แม่นตัวตนเฮานะ
ใส่รองเท้าสกอร์ยังไงก็ใส่เหมือนเดิมอย่างนั้น
39 บาท
สิกลับบ้าน
ก็
ยุค90
<laughs> ด้วยกระสุน อืม
เคยนี่แม่หน่อยตอนกลางคืนเนี่ยเคยนอนเค
แต่ก่อน
ยนึกถึงภาพเก่าๆตัวเองแล้วก็ปัจจุบันนี้
แม่นจ้ะแต่ก่อนมันบ่มีเรือนหลังใหญ่ๆเนาะมันก็อยู่แบบกระท่อมอยู่ข้างคอกงัวจังซี้
ครับ
แม่น้อยก็พาลูกแล่นเล่นอยู่นำมื้อนี้แหละกลางคืนเดือนแจ้งๆก็พาเล่นตรงหน้าตรงนี้
เล่นกลางคืน ครับ
พากันนั่งเล่น
รับก็ลงมาเล่นดิ
แม่นจ้ะอากาศมันสิเย็นแรง
ตั้งหัวค่ำๆ
แต่ก่อนมันสิมีต้นไม้อยู่ตรงนั้น
ครับ
บัดนี้ภาพนั้นมันหายไปเบิดเลยเหลือแต่คอกงัวบัด
ของว่าเป็นยังเป็นของว่าเก่าอยู่บ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
โอ้
นั่นล่ะตรงที่เพิ่นขังไว้อุ๋งอิ๋งนอนตรงนั้น
ครับ
คือตอน
ฮะ
คือตอนนั้นยังไม่มีบ้านไอ้ตรงเล็กๆหลังนู้น
แม่น
คือเป็นคอกวัว
เป็นคอกงัวตรงบ้านตุ๊กตาเนี่ยก็เป็นกระท่อม เป็นกระท่อม
บ่ครับ กระท่อมนอนเล่นกระเว้นกินข้าวกินน้ำ
แม่นจ้ะ เป็นกระท่อม
ให้ว่าซ้ำนอนหน้าตัวนี้
แม่นก็นอนนาแต่ก่อนแม่หน่อยบ่ทันได้มีหยังแม่หน่อยมาถมดินตรงนี้แม่หน่อยก็มีแคร่อันหนึ่งมานอนอยู่กับพ่อเอก
ครับ
แต่ว่าให้อุ๋งอิ๋งนอนอยู่ในบ้าน
สำหรับหลายๆคน คนที่จะมาถึงทุกวันเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายปี
ใช้เวลา
แต่นี่แม่หน่อยวันนี้วันที่3
ที่3 วันที่ 14ก็ครบปีที่อุ๋งอิ๋ง
อีก 9 ครบปี แม่หน่อย
ย่างเข้าก้าวเข้าสาวน้อย
14ครบปี14มกรา
ใช่
มันทำอะไรถึงเร็วขนาดนี้
อ๋อ
ถ้าที่แม่พี่หน่อยคิด
มันเป็นเพราะน้อง
เป็นพ่อน้อง
เป็นเพราะน้อง
ความดี
แม่น ความดีของน้องแล้วก็พ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นดัน แล้วก็บอสเพิ่นให้โอกาส
อืม แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือพ่อกับแม่ที่ช่วยสั่งสอนพ่อหน่อย
แม่นจ้ะ แม่หน่อยก็คอยผลักดันน้องมา
ใช่
พ่อเอกแม่หน่อย
ตลอด แม่นจ้ะ
ใช่
อืม
คอยผลักดันน้องตั้งแต่วินาทีแรกที่น้องมาแล้วน้องบ่ร้องรำบ่ได้
ที่เขาสู้วงการกับพยายามดูแลมาตลอด
น้องร้องได้แต่ว่าน้องรำบ่ได้อะ
อืม
น้องร้องได้แต่น้องรำบ่ได้แม่หน่อยก็เลย
ใช่ ถ้าใครดูคลิปอยู่เนาะน้องจะร้องไห้แบบลำ ไม่ได้ไม่เหมือนคนอื่นเขาจะมานั่ง
อืม
แม่นจ้ะ
ร้องไห้
คือน้องเพิ่งหัดรำได้แค่ปีเดียวเอง
อืม
แล้วก็ก้าวสู่หมอลำซิ่ง
อืม
หมอลำซิ่งก็มื้อมีงานมื้อบ่มีงาน
อืม
ก็ร้องก้าวจากตลาด
หลัง หลังจากนี้แม่หน่อยหวังอะไรอีกไหม
บ่หวังจ้ะ แม่น้อยบ่ได้ต้องการหยัง ต้องการแค่ต่อไปนี้ก็คือเห็นความสำเร็จของลูกก้าวหน้าขึ้น
อืม
เจ้าของก็บ่ได้หวังอิหยัง เพราะว่าสำหรับแม่ แม่บ่ได้หวังอิหยังตั้งแต่แรกแล้ว
หวังแค่มีเงินค่าตัววันละ300
แม่น
สมมตินะค่าแรงขั้นต่ำ300แค่นั้นแค่จำได้เลยจำได้เลย
จ้ะ ที่แรกแรกนั่นคือให้น้องไปก็แม่น้อยก็สิกลับมาเฮ็ดงาน คือมาขายของกับพ่อเอกคือเก่า
อืม
ก็สิมาหาเฮ็ดงานธรรมดา
อืม
แต่ว่าไปแล้ว
ไปแล้ว
น้องบ่ได้ไปแบบนั้น เพราะว่าบอสเพิ่นผลักดันขึ้นเนาะ ผลักดันน้องให้มาอยู่จุดนี้
พักมันก็
พ่อทำตรงนี้
พักมันก็พักกันทุกคนแหละแต่ ต้องเข้าใจคำว่าโชคชะตา วาสนาเอาง่ายคือบุญเก่าที่เขาสร้างสมไว้ อันนี้ผมเชื่อเด้
แม่ หน่อยเคยคิดคำเว้าของคนตาบอด ลุงตาบอดที่เบิ่งแม่หน่อยว่า
อืม
แม่หน่อยอายุ40 ปีแม่หน่อยสิถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
อายุ40 ปี
รางวัลที่หนึ่งณที่นี้ก็คือ
อุ๋งอิ๋ง
ความสำเร็จ
ความสำเร็จของอุ๋งอิ๋ง
อืมความสำเร็จของลูก
แล้วก็บ้านหลังใหญ่ใหญ่จั่งซี้
เหมือนกับพ่อเอกที่พูดให้ฟัง
พ่อหลอดเชื่อบ่ว่าแม่หน่อยเห็นบ้านหลังใหญ่ใหญ่จั่งซี้แม่หน่อยบ่กล้าขึ้นเดะ น้อยนักน้อยหนาที่แม่หน่อยสิขึ้นไป
เราอาจจะยังไม่ชิน
แม่น แม่หน่อยบ่ชิน
เรายังไม่ชิน
แม่หน่อยเคยอยู่แต่บ้านหลังน้อยน้อยแล้วแม่หน่อยก็บ่ย่างขึ้นไปแม่หน่อยก็แบบแม่หน่อยบ่ชิน
เอ อ เรายังไม่ชิน ครับ
ถ้าสิให้ขึ้นไปอยู่เทิงเทิงแม่หน่อยก็บอกกับลูกว่าแม่ขออยู่บ้านหลังน้อยดีกว่า เพราะว่าแม่มักบ้านหลังน้อย
อืม
บ้านหลังน้อยมันสะดวกสบายดี แต่
<laughs>
น้องเฮ็ดก็คือของน้องแหละ
หยิบจับ
คืออนาคตของเขา
ครับ
อนาคตของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดได้แม่หน่อยก็ภูมิใจ แต่ว่าหวังว่าอยากอยู่ อยากหวังว่าอยากไปไกลกว่านี้บ่ แม่หน่อยก็หวังให้ลูกไปไกล แต่ว่าเจ้าของนั่นบ่หวังหยังแล้วพ่อหลอด
หวัง คือ เห็นความสำเร็จของลูกแล้ว
แม่นจ้ะ
กลับมาถึงจุดนี้ก็ดีใจเนาะ
จ้ะ
ครับ
คือเพิ่นถามว่า บางคนเพิ่นถามแม่หน่อยนะว่าอยากได้หยังบ่จั่งซี้
อืม
อยากได้หยังหลังจากนี้บ่ แม่หน่อยบ่อยากได้หยัง
อันนี้แล้วแต่เขา
แม่นจ้ะ
แล้วแต่เพิ่นเอาง่ายๆแล้วแต่เพิ่นสิ
แม่หน่อยบ่อยากได้หยัง แต่ว่าอนาคตลูกแม่หน่อยอยากได้อยู่ เพราะว่าลูก เพิ่นต้องเจริญก้าวหน้าไปเรื่อย
ครับ
แต่ว่าแม่หน่อยนี่ แนวคนเฒ่าแล้วเนาะ
เฮ้ยบ่ทันได้ถอดแล้วหาว่าอะไร
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเฮาก็ บ่ได้หวังหยังหลาย
ครับ
มันบานเบิดล่ะ
เริ่มบานอยู่
ไป
กินได้อยู่
ไปไป
พญานาคพญานาคพญานาค
ไป
อืม
พญานาค
อืม
นั่นพญานาค
พญานาคอีหลี
สดๆดีบ่
พ่อพญานาค
พอพญานาค
อ่ะ
ไปหาบอส
บอส
นี่ตรงนี้มันเป็นสาเลย
นี่บอกครับ
นี่ แม่หน่อยกะสิเอา ตรงนี้ล่ะ
สายสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
มันใหญ่จะ
เพราะว่าไล่ดินมาจากนี่กัน
ปู
พี่ปุ๋ยแล้ว
ปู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 
พูดได้แน่พูดได้แน่
มานี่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 
ไปปนเนี่ย
แสบตา โอ้แสบตา
แค่บนหนึ่ง
โอ้หมด
ฮะเร็ว เร็วเร็ว
เอาแรม ได้ละ เอาคือบ่ลงลึก แต่ว่าคันแม่นบ้านผมนี่ดิ่งดินซุ่มยิงลงลึกเลย
เวลาเห็นอีกหูหนึ่งอยู่นี่ อีกหูหนึ่งอยู่นี่อยู่ไส มีหูปูอยู่เลย เมื่อกี้เห็นอยู่ไส นี่ไง
ผู้เฒ่าพาลง
สามตัวกับพอดีเลยคนที่คนจี
อิหยัง คนปูใส่
เฮ้ยพาว่าปนปูเสจุจีปลาแหลมเนี่ย
โอ้ยผู้ว่าเห็นแล้ว คนเป็นตัว
มี
หาหูหา
<coughs> มีหน่อไม้แกงใส่ไป
ม่วนเด้ แมลงมาหาคุดจังซี่
เอาไม่หน่อย
เห็นอีกว่าจ้ะ
โอ้ยจะอยู่ใส่เลย
มันสิมีหู